โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมโปรแกรมเมอร์เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม VOR ORV ROV ถูกแล้ว ช่างมันเถอะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาสุ่มกล่องมหัศจรรย์นะ ของตัวที่ชื่อซูก้านะ ผมเพิ่งจะเห็นนะว่ามันเข้ามาให้สุ่มวันนี้นะ กล่องหนึ่งก็ใช้ประมาณ 20 คูปองนะ เดี๋ยวผมจะเติมประมาณ 100 คูปองนะ ก็จะมาสุ่ม 5 กล่องให้เพื่อนๆดูนะ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่านะว่าเราจะสุ่มได้อะไรนะ ไปดูกันเลยฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็เติมไปเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะ กล่องแรกสุ่มก่อนเลยจัดไปฮะ ป๊าบ โอเค ไปได้ตามคาดนะว่าจะได้เช่านะ เพราะเห็นคนได้เช่ากันมาเยอะมากนะ ก็โอเคครับ ไม่เป็นไร กล่องแรกครับ ถือว่าชิวๆไป ชิวๆไปนะ กล่องที่2นะ ไปฮะ เราจะเปิดทีละกล่องฮะ ยังไง ยังไงกล่องนี้ โอเค ได้เช่าเหมือนเดิมฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็2วันนะฮะ เล่นได้2วันแล้วนะฮะ โอเค กล่องนี้ฮะ กล่องนี้ต้องมาแน่ฮะ ขอถาวรนะ ไปฮะ กล่องนี้ต้องมาละ เช่าเหมือนเดิมนะฮะ ไม่เป็นไรครับ กล่องนี้เราจะซื้อไว้ก่อนนะ แต่ยังไม่เปิดนะฮะ เราจะไปเปิดในกระเป๋านะฮะ เพื่อเราจะได้ฮะ โอเคไป ยังไงกล่องนี้ โอเค ได้เช่าเหมือนเดิมนะ โอเค ขอกล่องสุดท้ายนะ กล่องนี้ ขอให้ได้ ขอให้โดนนะ โอเค เอาไปดูรูนก่อนสักครู่นะ โอเค ลุยกันเลยฮะ จงมาแล้วล่ะ ซูก้า ซูก้าถาวร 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 โอ้โห ได้จริงๆฮะ โอ้โห 5 กล่องเท่านั้นนะฮะ ได้ซูก้าถาวรนะฮะ ตาฝาดไปหรือเปล่าฮะ ได้จริงๆนะฮะ เพียง5กล่องเท่านั้นนะ เสียประมาณ100คู เสีย100คูปองนะฮะ 20คูปอง 5 กล่องนะฮะ เป็น100คูปองนะฮะ โอ้ ไม่น่าเชื่อนะว่าจะได้ฮะ ใครที่อยากมีดวงก็ลองไปสุ่มกันดูนะ เผื่อดวงจะมีนะ ก็ลองกดไปดูสัก กดเล่นๆไปสัก 2-3 กล่องก็ ถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้นะ โอเค ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ อย่าลืมนะ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะฮะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ส่วนวันนี้ผมลาทุกคนไปก่อนนะ สวัสดีครับ